ฝนหยุดฟ้าวออกบ้านค่ะพี่น้องฟ้าวไปเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวฝนตก สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> เอาฝนหยุดบัดมีลมแล้วบัดนี้ มาเบิ่งดูล่ะ พร้อมสิก้าวขาออกจากบ้านนี่ ลมมาอีกแล้ว ไปไปไปฟ้าวย่างซะนะ เฮาอะสิได้ฟ้าวกลับ เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าบ่ซั้นบ่ได้ออกบ้าน ฟืนจุลี่ก็ร่อยหรอแล้วเด้อค่ะ นี่ มื้อเช้านี้ฝนตกเด้อค่ะ ฝนตกอยู่ยังเช้ายังคืน ฝนตกอยู่ หัวก็หยุด หยุดแล้วเดี๋ยวจุลี่ก็เลยออกบ้านนี่ล่ะค่ะ สิพาพี่น้อง ไปทางใดก็ตามมาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ ซุมนี้ใบแดงๆนี่บ่แม่นมันตายเด้อค่ะเด้อ นี่ สีของเขาซื่อๆค่ะ ไป แหนมน้ำมูนี่ดูพี่น้อง <laughs> เห็ดทันขึ้นบ่ <laughs> เห็ดเอ่อ เห็ดมะราว เห็ดมะราวมันทันขึ้นบ่ เห็ด เห็ดฟองน้ำที่เพิ่นเอิ้นกันค่ะ น้ำมูนี่ล่ะ เบิ่งดู แหนมซอยกันเบิ่งว่ามันขึ้นบ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ พู้นน่ะ ซุมนี้ก็ซืนมองลองขึ้นมาอีกแล้ว เสียงคบ เสียงกบ เสียงเขียดฮ้องระงมเลยบัดนี้ ฝนหัวก็หยุด พู้นน่ะ ว่านลังเวิร์ด หล่นลงมาจากต้นไม้ค่ะ นี่ คล้ายๆกับอันซีวีดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ แต่บ่แม่นเด้อค่ะเด้อ นี่เพิ่นเอิ้นว่านลังเวิร์ดค่ะ Native Indian เอาไปเฮ็ดยา นี่ ป๊าด มาเขียว เขียวดีเขียวงามแท้ นี่ จับอยู่หั่น ตอไม้ตายค่ะ ช่วงนี้จุลี่หายหน้าหายตาไป ย้อนฝนตกฝนลงเด้อค่ะ จุลี่เลยบ่ได้ออกบ้าน บ่ได้พาพี่น้องออก รอออกย่างเนาะค่ะ เพราะว่าฝนตก ฝนหยุดแล้วก็ได้พี่น้อง ได้พาพี่น้องออกมาเลาะ <laughs> มี เอฟ ซี เม่นมาเล่นนำ บอกพาไปเบิ่งหมีแหน่ว่าซั่น มันกัดคนอยู่บ่หมีน่ะว่าซั่น <laughs> ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาว ช่วงหมีมันไฮเบอร์เนต หรือว่าหมีจำศีลเนาะค่ะพี่น้อง จักมันจำอยู่ทางใดเด้อค่ะ บ่รู้หม้องมันจำศีล <laughs> กัดคนบ่ คันแม่นว่าแม่ลูกอ่อนมันก็กัดคนอยู่เด้อค่ะ เพราะว่ามันปกป้องลูกเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเป็นหมีน้ำตาลนี่ มันบ่ต้องปรับ บ่ต้องปกป้องลูก มันก็ มันก็กัดเด้อค่ะหมีสีน้ำตาลน่ะ ที่เพิ่นเอิ้น grizzly bear น่ะ แต่ว่าแถวบ้านจูลี่มีแต่หมีดำ บ่มีหมีน้ำ น้ำตาลเด้อค่ะเด้อ เนาะพี่น้อง ไปย่างต่อ บ่ได้ไปทางใดไกล จูลี่สิเลาะมาฮอดหม้องนี้นึงดอกค่ะ นี่ สิพามาเบิ่งหม้องเห็ดมะราวต้นนี้ นี่ พามาเบิ่ง เบิ่งใกล้ๆ เบิ่งใกล้ๆไปซะก่อนค่ะ หม้องไกลๆเราจั่งค่อยว่ากันใหม่ สรุปแล้วก็บ่ทันมีบ่ทันขึ้นดอกค่ะ มันยังหนาวอยู่ อากาศมันยังหนาวอยู่ อากาศหนาวมันบ่ขึ้นดอก เห็ดก็ได้พู้นละต้องรอเดือนเมษาเด้อค่ะ เมษา กลางๆเดือนเมษาพู้น เห็ดมะราวน่ะ เห็ดมะราวนี่ เห็ดฟองน้ำน่ะค่ะ มันจั่งค่อยสิขึ้น จูลี่ก็พาพี่น้อง ออกมาเลาะเล่นซื่อๆดอก นี่ บ่ได้เฮ็ดคลิปลงคลิปหลายมื้อ เพราะว่าคาแต่ติดฝนอยู่ มื้อนี้ได้โอกาส ได้โอกาสก็เลยพาพี่น้องออกมา ออกมาอิหยังก่อนเนาะ <laughs> มาจองติ <laughs> ออกมาจองหม่องเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> ออกมาจองหม่อง หม่องเก็บเห็ดบ่แม่นหยังดอก <laughs> พี่น้องอาจสิว่าโอ้ยเจ้าได้จองอยู่บ่ หม่องเก็บเห็ดเจ้าก็ได้บ่ได้จองดอกเด้อค่ะพี่น้องจูลี่ก็เว้าเล่นเว้าหัวไปซื่อๆนี่ล่ะ จูลี่ก็หากินอยู่นำบ้านง้อมๆแง้มๆ บ่ได้ไปกินบ่ได้ไปหาทางอื่นคือเพิ่นเด้อค่ะเด้อ จูลี่อยู่บ้านนี่ก็พอได้กินอยู่ ก็เลยบ่ได้ออกไปเลาะไปหา บ่ได้ออกไปเลาะไปหาไกลค่ะ กินแต่อยู่นำบ้าน นี่ มีก็กินบ่มีก็บ่กินเนาะค่ะเนาะ เห็ดจูลี่อะ เทิงเห็ดแชนทราวเทิงเห็ดมะราวเด้อค่ะ แต่ว่าแชนทราวต้องรอช่วงปลายปี ถ้ามะราวนี่ก็สิเป็นช่วงนี่ล่ะ ช่วงสปริงนี่ล่ะ เมอราวอะค่ะ เมอราวก็คือเห็ดฟองน้ำ แชนทราวก็คือเห็ดมันปูเด้อค่ะ แชนทราวปลายปี เห็ดเหลืองนะคะพี่น้อง สั่นละ นำหมู่นี้ล่ะค่ะ อันเห็ดอัน แชนทราวจูลี่เมื่อลาวเมื่อลาวบ่แม่นแชนทราวเห็ดเมื่อเห็ดเมื่อลาวจูลี่ก็ได้ ปีที่แล้วได้หลายหลายได้ล่ะค่ะพี่น้องปีที่แล้วอะจูลี่ได้กินหลายเทิงถ้ามารอลุ้นกันปีนี้เบิ่งว่าจูลี่สิได้กินเห็ดเมื่อลาวหลายบ่คือปีที่แล้วบ่เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าได้ยินเพิ่นเคยเว้าว่า มันจิมันสิขึ้นปีเว้นปีติหือเห็นเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะถ้ามารอลุ้นกันอีกค่ะ มารอลุ้นกันว่าปีนี้จูลี่สิได้กินหลายคือปีที่แล้วบ่เนาะค่ะเห็ดฟองน้ำน่ะพี่น้องที่เพิ่นเอิ้นกันน่ะเนาะพี่น้องเนาะนี่น้ำรอหมู่นี่ล่ะ มันสิมีต้นผู้ต้นแม่ ต้นผู้ต้นแม่อยู่นำกัน นี่ นี่สงสัยสิเป็นต้นโตผู้เด้อค่ะต้นใหญ่ๆที่มีอั่นมอดจับนะพี่น้องนั่นล่ะ แล้วก็ต้นแม่ ต้นแม่ก็สิอยู่ข้างล่าง ข้างล่างนี่ ต้นแม่ก็สิมาเป็นต้นนี้เนาะค่ะเนาะนี่ ต้นใหญ่ๆนี่ค่ะ เพราะว่าส่วนมากจูลี่ก็สิได้กินอยู่นำต้นนี้ล่ะค่ะ อยู่ใต้ต้นนี้ล่ะ อันต้นผู้นั่นจูลี่บ่ได้กินบ่ได้กินนำบ่ได้กินนำเพิ่นบ่ได้กินนำเขา จูลี่จั่งค่อยเอิ้นว่าต้นผู้ค่ะ ส่วนมากก็สิได้กินนำต้นนี้นี่ คือแม่นมันสิหล่นมันมาอยู่นำกันมาอันนั้นกันนี่จูลี่ก็บ่แน่ใจ นี่ล่ะค่ะสำหรับพี่น้องบ่มีหยังค่ะมื้อนี้พาพี่น้องออกมาเบิ่งออกมาจองหม้อง เก็บเห็ดค่ะ มาจองไว้มาจองไว้ <laughs> ฮอดยามเห็ดก็สิได้มาเก็บเนาะค่ะเนาะ <laughs> ซั้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะเห็ดอิหยังอีกล่ะนี่ จับอยู่ขอนนี่ เห็ดนางรมซะบ่หือจูลี่บ่ได้กินเห็ดน้ำนางรมนำเพิ่นเดะปีที่แล้วค่ะ เห็ดนางรมอะ ปีก่อนๆพู้นได้กินหลายหลายจนพายเซ ปีที่แล้วบ่ได้กินนำเพิ่นจักดอก เห็ดนางรมจูลี่บ่เห็ดนางรมเด้อค่ะ เห็ดอันอื่นพอได้กินอยู่ปีที่แล้วอะ เห็ดมะลาวก็หลายหลาย เห็ดแชนทราวก็หลายเติบค่ะหลาย เห็ดแชนทราวก็หลายมะลาวก็หลายค่ะ ปีที่แล้ว แต่บ่ได้กินเห็ดนางรมนำเพิ่นเท่านั้นล่ะ เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งก็พอได้กิน เห็ดเผิ้งก็เห็ดเผิ้งก็บ่หลายปานใดค่ะ ปีที่แล้ว แต่ปีก่อนพู้นเห็ดเผิ้งหลายคักค่ะ ปีที่แล้วบ่ได้เฮ็ดมีอยู่มีอยู่แต่แฮ่งบ่หลาย เห็ดเผิ้งก็ได้ แต่ว่าเห็ดนางรมนั่นบ่ได้กินค่ะบ่ได้กินนำเพิ่นได้กินแต่มะราวกับแชนทราวแล้วก็เห็ดเผิ้งน้อยหนึ่งถ้ามาเบิ่งกันปีนี้อีกเที่ยหนึ่งค่ะ ว่าจูลี่สิได้กินเห็ดอิหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะปีนี้เนาะ ซั้นก็คลิปนี้ก็เสียไว้ส่ำนี้แล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเมนต์ทุกไลค์ทุก subscribe ด้วยค่ะพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จูลี่ก็สิย่างโงกคืนบ้านค่ะ อากาศเย็นอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย